สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจ้อง channel เนาะครับเนาะอ๋อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับ Ambpro88 ครับผมมา มื้อนี้ก็มาอยู่กับเกมคู่รักครับผมโอ้โหบ่แม่นวันวาเลนไทน์เด้นี่เอามาจัดไปครับผมกับเกมโชคลาภคูณ2เนาะครับเนาะค่ายPG เฮาครับผมเกมนี้แตกดีครับผมเหรียญรอบใดแตกรอบนั่นครับผมบ่กระเป๋าแตกก็เงินครับผม <laughs> เนาะมา ทุน200เอ้ย2,500ครับผม2,580มาจังหวะนี้ขอจักหน่อยครับผมจัดไป bet 45ครับผมไปยาวๆกันเลยครับผม เนาะ เกมนี่มันอาจจะใช้เวลาจักหน่อยแต่แตกอีหลีครับผม รับประกันครับผม เข้าโบนัสอีหลีครับผมส่วนแตกมากแตกหลายแตกน้อยก็ จังไดดีล่ะ ก็บ่รับประกันเนาะครับเนาะ ลังเทียมันแตกหลายก็หลายอีหลีครับผมลังเทียมันบ่แตกมันก็บ่แตกเลยเด้ เนาะก็เบิดตูดไปเฉยๆนี่ล่ะ ก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามจักหน่อยนะครับเนาะพอมีแฮงทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ เอ้ยมา ไปต่อครับผม ไปครับผม เป็นจังไดล่ะ จาก 2,500 เหลือ 1,800 ครับผมเอ้ยไปแบบบ่ฟ้าวครับผมบ่ฟ้าวไปแบบใจเย็นๆนะครับเนาะเอ้ย เว้ารัวๆเลยครับผมเอ้ย30 บาท จังหวะนี้เอ้ยลอยงีครับผมลอยงีมาเลี้ยวมาเลี้ยว โอ้ยมาเลี้ยวหายไปแล้วเงียบกริบครับผม67 67เบาไปครับผมเบาไป ขอแบบแห้งๆ127สวยงามครับผมสวยงามกำลังดีครับผม เอ้ยขึ้นหลักร้อยกำลังดีเลยครับ เอ้ย180ครับผม180เข้าไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสครับผมงานนี้เอ้ยพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะเอ้ย มา หมุนฟรี8เทียครับผม มา ขอลองของจักหน่อยเนาะครับเนาะได้คูณ8จัก 2-3 เทียนี่ก็โอ้โหเป็นบุญยิ่งนักครับผม เนาะ เอ้ยยังบ่ได้ยังบ่ได้ได้รอบหมุน ยังบ่มายังบ่มาคูณ8 45เบาๆไป20 22คูณ8จ๋าอยู่ใสจ้าคูณ8อยู่ใส มาแล้วครับผมโอ้โหมา เบาๆครับผมเบาๆ เบาเกินบางทีก็ ลางเทียก็เบาเกินเนาะเอ้ยสวยงามครับผมได้มา855ก่อนครับผม เนาะเบาๆไปก่อนครับผมจังหวะนี้ ไปยังบ่เซาดอกครับผมจังหวะนี้ต้องไปต่อครับผม มา ขอหยุดพักหายใจก่อนจักแป๊บเนาะครับเนาะไปต่อครับผม หายใจแค่นี้ก็พอครับผมตดยังบ่ทันหายเหม็นเลย ไปครับผมไปแบบซ่าๆใจเย็นๆครับผมดึงเกมจักหน่อย เนาะตามประสาครับผม เอามายังบ่เข้ายังบ่เข้า มันเป็นแนวใดนี่ เอ้ย พักจักหน่อยครับผมมันหลังเทียมันเหนื่อยมันเมื่อยครับผม มามีแฮงก็ไปต่อว่าซ่านเนาะ เอาเว้ยเนาะ เขาอีกจักเทียดูน่ะ เนาะ เขาอีกจักเทียเป็นหยัง อีหล่าเอ้ย เอ้ยเนาะคือเว้ารัวๆแท้วะ เอ้ยได้แล้วก็บ่เลิกมันเป็นจั่งซี้นั่นล่ะ ทรงคือสิเบิดตูดเด้นี่ เอ้ย ทรงคือสิเบิดดากนี่ล่ะเอ้ยเข้าแล้วครับผมเรียบร้อยเอ้ยโบนัส2รอบครับผม มาลุ้นกันครับผม มาหมุนฟรี8เทียเนาะครับเนาะมา เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยมันสิมีคูณ8มาบ่ สวยงามครับผม เปิดเว้าถึงกับมาเลยครับผม บ่ต้องขอหลายครับผม จังหวะนี้ มาให้เทียเดียวบ่คูณ8นี่ เอาบวกรอบหมุนไป1เทีย คูณ8จ๋าอยู่ไสจ้า มาเนี่ยโอ้โหยังบ่มาบวกรอบหมุนไปอีก1เทีย คูณ8อยู่ซ้ายเอ้ยบวก2เทียบาทเทียนี่ มาคูณ8มาเนี่ยโอ้โหยังบ่มาอีก โอ้ยอีหยังวะ เอา คูณ8อยู่ซ้ายบาทเทียนี่ เฮ้ยมันสิได้คูณ8บ่นี่ เฮ้ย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  เอ้ยมันคือเงียบกริบแท้ล่ะ คูณ8อยู่ไสที่นี่ โอ้ได้บ่นี่ บ่น่าได้ดอกครับผม ได้อยู่ครับผม เที่ยวสุดท้ายครับผม โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาครับผม ป๊าด รางวัลก้อนโตครับผม ได้ไป 1,600 ครับผม คูณ 8 เที่ยสุดท้ายนี่ ส่งท้ายจักหน่อยเนาะครับเนาะ มารวมรางวัลทั้งเบิดกันครับผม ได้ไปเท่าใด โอ้ 2,600 พุ้นเด้ ทำเหรียญทำหัวไป 2,600 900 เอ้ย 97 บาทครับผม เอา คันก็เอาแค่นี้ก็พอครับผม ก็อย่าลืมครับผม Ambpro88 เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องกองจ้อง Channel นำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เสาร์ๆ ที่แปลว่าพอครับผม สวัสดีครับ